สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย มาถ่ายทำไอ้องุ่นอีกแล้ว คราวนี้ก็เป็น โอ้ น่าสิสามเทื่อแล้ว มีครั้งที่หนึ่ง มีครั้งที่สอง แล้วก็ครั้งที่สาม แล้วก็ครั้งต่อๆ ไป จนว่ามันสิได้กิน บอกง่ายๆ นี่ก็คือ อยากกินน่ะแหม อยากแอมแปะ อยากแอมแปะ ภาษาอีสานน่ะ แอมแปะในที่นี้หมายความว่า ถ้าเกิดเป็นภาษาภาคกลางก็คือ อยากลองชิมนะคะ เพี้ย อันนี้กำลังเข้าสี หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละ อันนี้เขาเรียกว่ากลางๆ หน้าตาก็จะจิ้มลิ้ม ละมุนละไมนะคะ ระยะนี้ตามที่ถามเจ้าของเพิ่น เพิ่นบอกว่ามันเป็นระยะกำลังสิเข้าสี ถ้าเกิดเทียบกับเด็กน้อยนี่ ก็กำลังสิเป็นสาวน้อยเพิ่นนะ เพราะว่าองุ่นพวกเนี่ยที่เพิ่นปลูกเนี่ยเป็นองุ่นสาวนะคะ จากการสอบถาม เนี่ย โอ้ย อยากกินอยู่เด้ค่ะ เบิ่งสิลองชิมเบิ่งเกิน สิลอยกินนี่แหละค่ะ เว้าตรงๆ คือสิแซ่บ เดี๋ยวเบิ่งลูกมันน่ากินขนาดเลยค่ะ มันสิแซ่บประมาณใดเบิ่งเด้อค่ะ โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว รสชาติดีที่สุดของที่สุด โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งหน้าค่ะ เดี๋ยวเบิ่งหน้า ส้มคักส้มเนี่ย ส้มคือจั่งบักขามนั่นแหมค่ะ ท่านผู้ชมเจ้าขา พี่ บัดที่นี่สิลองซิมอันนี้เด้ อันนี้เขาเอิ้นว่าชื่อว่าอีหยังน้อนี่ต้นเนี่ย โอ้ ดับเบิลแบ็คค่ะ ไพ่กระซิบบอกว่าดับเบิลแบ็ค กลืนน้ำลายจักเอือกกัน เดี๋ยว กำลังเข้าสีนี่ค่ะ เบิ่ง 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 นี่สิกินประมาณนี้ค่ะ กินประมาณนี้ นี่เด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่ เพีย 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 เพียค่ะ นี่ดูปลายนิ้วมือนี่ค่ะ กระดิกอยู่นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเด็ดเด้ค่ะ บัดที่สิเด็ดกิน เด็ดกินซิม ว่ามันหวานหรือมันส้มแต่อย่างใด วังหันพันธุ์อันนั้น พันธุ์แม่มดเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวคัก ภาษาบ้านเฮาก็คือว่าส้มแข้ว รู้จักไหมคะคำว่าส้มแข้วอะ ส้มแข้วก็คืออาการแบบว่ากินแล้วมันน้ำลายแตกออกข้างกระพุ้งแก้มอะ นะคะ เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งสิซิมให้เบิ่ง โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ส้มเป็นตาหน่าย โอ้ย ไป เจ้าของเพิ่นบอกแล้วล่ะว่าส้ม ว่าเอี้ยเอี้ยเอ้ย เจ้าจิซิมอยู่ติ มันส้มเป็นตาหน่ายเด้อพะนะ ยะ ลูกคือของ ส้มคักส้มแน่ค่ะ โอ้ย ส้มแล้วส้มอีก เนี่ย ค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ